ขอเจริญสุขสวัสดี
เครื่องถวายบูชาเทพนะคะ ถ้าพร้อมสรรพจะมีมากกว่าที่เห็นด้วยซ้ำนะคะ ก็จะเป็นนม เป็นเนย เป็นโยเกิร์ต เป็นนมเปรี้ยว แต่ที่พานถวายที่เราเห็นนี้เนี่ยเรียกว่ารวบรวมมาพอประมาณนะคะ สิ่งที่ขาดไม่ได้ก็คือผลไม้ที่เราจะต้องบูชาต่อองค์เทพอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
แล้วก็จะมีขนม ขนมเนี่ยจะต้องเป็นขนมที่ไม่ได้ประกอบจากเนื้อสัตว์นะคะ ซึ่งเราเห็นนะคะ และจะมีขนมที่เรียกว่านิยมนำมาบูชาเทพก็จะเป็นขนมลาดู ขนมโมทากะตามนี้นะคะ จะเป็นขนมที่ทำมาจากพืชพันธุ์ธัญญาหารต่างๆนะคะ ส่วนขนมที่อยู่ในมือขวาอย่าเพิ่งวางลงนะคะ ขนมในมือขวาสามารถนำเข้าไปใกล้ๆให้ลูกเพจทางท่านผู้ชมได้รับดูได้เลย ในตรงนี้เรียกว่าเป็นขนมบุนดี อาจจะเรียกว่าเป็นปัญจเมวะก็ได้ ในขนมจะประกอบไปด้วยธัญพืชต่างๆ มีลูกเกด มีถั่ว มีมะม่วงหิมพานต์ กวนรวมกันกับน้ำผึ้ง กับนม กับเนย ตรงนี้ถือว่าเป็นขนมที่องค์เทพเทวาชื่นชอบ พระพิฆเนศชื่นชอบ ถวายองค์เทพแล้ว ก็เชื่อกันว่าจะได้รับพรอันแสนวิเศษนะคะ ในตรงนี้นะคะ และที่เห็นจะเป็นข้าวสารมงคล เป็นสีสันต่างๆ ความเป็นสีสันในทางฮินดูของเราเนี่ย ในบางพิธีกรรมจะเห็นว่ามีการโปรยผงสีบูชาด้วยผงสีต่างๆ เพราะฉะนั้นข้าวทั้งหมด 9 สีที่อาจารย์ทำขึ้นมาเนี่ย ก็ถือว่าเป็นข้าวมงคลนะคะ เป็นสีสันต่างๆ ถือว่าเป็นสีสันมงคล เปิดดวงชะตาของเรามีความเชื่ออย่างนั้น อาจจะเรียกว่าทำชีวิตให้มีสีสันไหมคะ นะ อย่างนั้นก็ได้นะคะ เราถวายเพื่อเป็นมงคลต่อองค์เทพเทวา แล้วจะเห็นว่ามีธัญพืช 9 ชนิดรวมกันอยู่นะคะ มีน้ำผึ้ง มีปัญจเมวะนะคะ ประกอบไปด้วยลูกเกดนะคะ มีมะม่วงหิมพานต์นะคะ มีลูกเกดสีทองด้วยนะคะ มีเมล็ดอัลมอนด์ และสุดท้ายคือน้ำตาลกรวด ปัญจะคือ 5 คือเครื่องถวายทั้ง 5 อย่างพร้อมสรรพ ตรงนี้ก็ต้องมีเหมือนกันนะคะ หลังจากนั้นก็จะมีพวงมาลัย มีน้ำเปล่า มีนมนะคะ เพื่อถวายต่อองค์เทพ ส่วนธนบัตรตรงนี้และผงเจิมนี้ อาจารย์นำมาไว้ในเครื่องถวาย เพราะว่า จะให้เรานำติดตัวกลับบ้านไปได้ เพื่อปันความมงคลของชีวิต ผงเจิมนี้เป็นผงเจิมที่ลงมนตรามหาเทพสวดบูชาแล้ว ให้เราเจิมเป็นมงคลนะคะ เพื่อนำมาซึ่งความโชคดีป้องกันภัยต่างๆ ธนบัตรก็ถือว่าเป็นธนบัตรขวัญถุงนะคะ เพื่อนำความโชคดีนำโชคลาภมหาลาภมาสู่ตัวเรา เครื่องถวายหลังจากบูชาจากจุดบูชาเสร็จแล้ว สามารถนำไปถวายขอพรองค์เทพตามจุดต่างๆ ดังที่อาจารย์แนะนำไว้เบื้องต้น ถวายแล้วเสร็จสักครู่หนึ่ง สามารถลาเครื่องถวายนี้กลับบ้านได้เลย ทานเพื่อเป็นมงคล แจกลูกแจกหลานเราเพื่อเป็นมงคล แต่บางคนก็จะลากลับเป็นบางส่วน อันไหนที่ ทิ้งไว้ตรงนี้ ถ้าเป็นผลไม้อาจารย์ก็รวบรวมสัก3วันนำไปแจกให้ชาวบ้านที่ยากไร้ หรือขนมต่างๆ เก็บรวบรวมไว้พร้อมกับข้าวสารที่คนนำมาถวายไปแจกให้ผู้ป่วยติดเตียง เป็นการต่อบุญให้กับเราอีกนะคะ เทียนบูชานี้สามารถนำไปจุดบูชาถวายองค์เทพได้เลย ส่วนกำยานที่เห็น อันนี้เทวสถานเราก็ทำตามความนิยมของสังคมสักนิดหนึ่งนะคะ เป็นกำยานที่จุดแล้วจะมีตัวเลข ทางภาษาเหนือตรงนี้เป็นมูล้านนาแม่นก่อถือว่าโจกไผ่โจกมันเนาะบางคนได้ตัวเลขไปแล้วเนี่ย จริงๆทุกงวดเลย คนที่มาบูชาองค์เทพ มีโชคมีลาภกันทุกงวด สามารถนำไปจุดต่อหน้าองค์พระพิฆเนศตรงองค์เทพที่เราบูชารอจนกว่ากำยานจะหมดเห็นเป็นตัวเลขก็จดจำไว้ในใจเพื่อไปเสี่ยงโชคได้เช่นเดียวกันค่ะ
เอวังโหนตุ